Fourth Industrial Revolution เนี่ยครับมันต่างกับ Industrial Revolution ยุคแรกที่ยุคแรกๆเนี่ยมันคือการมาของเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยเป็นเครื่องทุ่นแรงทำให้เรายกของได้หนักขึ้นใช่ไหมครับโดยการส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องจักรหรือ steam engine ที่ทำให้คนเนี่ยเดินทางไกลขึ้น พูดง่ายๆคือเรามี muscle power มากขึ้นนะครับแต่ Fourth Industrial Revolution เนี่ยมันคือเทคโนโลยียุคใหม่ทั้งหมดที่จะทำให้เราเนี่ยมีการประมวลผลที่มากขึ้น นะครับมี brain power ที่มากขึ้นไม่ใช่มี muscle power ที่มากขึ้น ซึ่งมันก็จะมีหลาย subset ของ Fourth Industrial Revolution Technology ไม่ว่าจะเป็น blockchain นะครับ Big Data ทรี ดี Printing นะครับ ไอ โอ ที ที่ย่อมาจาก Internet of Things Internet from the Sky หรือ เอ อาร์ วี อาร์ Technology หรือ Metaverse นะครับหรือ เอ ไอ Artificial Intelligence พวกนี้มันจะมาร่วมกันทั้งหมดเนี่ยเทคโนโลยีที่ผมพูดเนี่ยมันเรียกว่า Fourth Industrial Revolution มันคือการปฏิวัติครั้งที่ สี่ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงขบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำจะเปลี่ยนแปลง business model ต่างๆนะครับจะมาสร้างธุรกิจใหม่ๆอีกมากมายมหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอีก สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งหลักๆเนี่ยจะไม่ได้มาแทนที่หรือจะทำให้ blue collar worker เนี่ยนะครับมี muscle power ที่มากขึ้น ไม่ได้มีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นแล้วทำให้ยกของหนักขึ้นไม่ใช่ แต่มันจะเป็นการช่วยระดับ white collar แล้วคราวนี้ white collar worker ทั้งหมด นะครับที่จะทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งสองอย่างระหว่าง Industrial Revolution กับ Fourth Industrial Revolution เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันก็คือมันเพิ่ม productivity ให้กับโลกของเรา เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ให้ input หรือการใช้เวลาหรือการใช้ resource น้อยลง แต่ output เนี่ยออกมามากขึ้น นะครับมี output มีจำนวนมีประสิทธิภาพที่ออกมาเนี่ยมากขึ้น โดยที่ใช้ input ได้น้อยลง โดยการเอาเทคโนโลยีนะเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น Fourth Industrial Revolution เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลในอีก สิบ ปีข้างหน้า ในอนาคตนี่เราก็จะมีธุรกิจมากมายที่จะเกิดขึ้นมี business model ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับในอีก สิบ ปีข้างหน้า